เรื่องนี้ผ่านมาประมาณเกือบสิบปีแล้ว วันนั้นแฟนผมประสบอุบัติเหตุ เจ็บหนักพอสมควร แล้วทางครอบครัวก็นำตัวแฟนผมไปส่งโรงพยาบาล ในเวลานั้นทุกอย่างมันวุ่นวายไปหมด ทั้งเรื่องอาการของแฟนและความรู้สึกที่เป็นห่วง ผมนั่งรอฟังผลการรักษานานมาก มันนานจนผมเผลอหลับไป แล้วผมก็ตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงล้อรถเข็นเตียงกำลังเข็นผ่านตรงที่ผมนอน พอผมลืมตาขึ้นมา ผมก็เห็นว่าบุรุษพยาบาลกำลังเข็นเตียงของแฟนผมออกมา ผมรีบลุกไปดูอาการของแฟน ทุกอย่างเรียบร้อยครับ หมอได้ทำการรักษา และกำลังจะพาแฟนผมไปห้องพักที่โรงพยาบาลในตอนนั้นผมเดินตามเตียงของแฟนที่เขาเข็นไป พอไปถึงหน้าห้องผู้ป่วย เตียงก็หยุดเข็น แล้วผมก็ถามพยาบาลว่า แฟนผมพักห้องนี้เหรอครับ ใช่ค่ะ พยาบาลตอบสั้นๆ แล้วผมก็มองสำรวจในห้องนั้นว่ามันเป็นยังไง ถ้ามองจากหน้าประตู ห้องนั้นจะมีสิบเตียง คือฝั่งซ้ายห้าเตียงฝั่งขวาห้าเตียง ในตอนนั้นเตียงทางฝั่งขวาจะเต็มทุกเตียง ส่วนฝั่งซ้ายจะมีว่างอยู่สองเตียง คือเตียงที่หนึ่งและเตียงที่สอง แฟนผมเลือกที่จะนอนเตียงที่สอง ตอนนั้นเท่าที่ผมสังเกตคนไข้ในห้องจะอาการหนักเกือบทุกคน บางเตียงก็จะมีสายน้ำเกลือ สายถ่ายเลือดเสียคือผมดูแล้วไม่ค่อยสบายใจและสบายตาเลย แต่มันจำเป็นต้องไปนอนครับ คืนแรกผมก็นอนเฝ้าแฟนอยู่ใต้เตียง อย่างที่เรารู้ๆกันว่าโรงพยาบาลรัฐแถวต่างจังหวัดมันจะแออัด ถ้าจะนอนเฝ้าคนป่วยต้องลงไปนอนใต้เตียง แล้วคืนนั้นผมก็เอาเสื่อที่โรงพยาบาลจัดมาให้ไปปูนอนใต้เตียงแฟน แต่การนอนของผมผมจะไม่ปูเสื่อเข้าไปด้านในมาก เพราะผมคิดว่าถ้าเข้าไปลึกเกินไป เวลาที่แฟนผมจะลงจากเตียง ผมจะมองไม่เห็น แล้วคืนแรก ผมก็นอนเฝ้าแฟนตามปกติ หลับบ้าง ตื่นบ้าง เพราะมันมีเสียงคนป่วยร้องบ้าง เสียงเครื่องดังบ้าง เหตุการณ์ผ่านไปได้หนึ่งวัน แฟนผมก็ทำการรักษาไป แล้วช่วงบ่ายของวันที่สอง ในขณะที่ผมนั่งเฝ้าแฟนอยู่ ผมก็ได้เห็นพยาบาลเข็นเตียงเข้ามาหนึ่งเตียง แล้วก็จะมีคนเดินตามเตียงนั้นมาหนึ่งคน คนนั้นเป็นผู้ชาย แล้วบุรุษพยาบาลก็เดินตามเข้ามา แล้วทุกคนก็ช่วยกันยกยายแก่ๆคนนั้นขึ้นเตียง รวมทั้งผมก็เข้าไปช่วยเขาด้วย สรุป ยายคนนั้นเขาเดินไม่ได้นะครับ พูดไม่ได้ ขยับได้แต่ลูกตา ผู้ชายที่มากับคุณยายก็คือลูกชายของแกเอง วันนั้นคุณยายต้องมานอนที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาตัว แต่ผมก็ไม่กล้าถามว่ายายแกเป็นอะไร ผมรู้แค่ว่าแกเดินไม่ได้ แกป่วยติดเตียง แล้วเตียงที่แกนอนก็เป็นเตียงที่หนึ่งที่ยังว่างอยู่ คืนที่สองของการเฝ้าไข้แฟน ในขณะที่ผมนอนหลับอยู่นั้น กลางดึก ผมก็ได้ยินเสียงดังแกรกแกรกแกรก ผมตกใจลืมตาขึ้น เพราะคิดว่าแฟนของผมคงจะเข้าห้องน้ำ แต่ในขณะที่ผมลืมตาอยู่นั้น ผมก็ได้ยินเสียงนั้นอีก แต่ผมยังไม่ทันได้ลุกออกไปดู ผมก็ต้องตกใจ เพราะเสียงที่ดังแก๊กแก๊กนั้น มันไม่ใช่เสียงจากเตียงของแฟนผม แต่มันเป็นเสียงที่มาจากเตียงของยายคนนั้น ตอนนั้นผมค่อยๆหรี่ตามองว่ายายแกจะทำอะไร แล้วสิ่งที่ผมเห็นก็คือ ยายแกลุกนั่ง แล้วก็มองไปรอบๆห้อง ทำตาขวาง แลบลิ้นออกมายาว แล้วก็เลียปาก แกทำท่าจะลงจากเตียง แต่แกลงไม่ถนัด เพราะมันมีที่กั้นเตียงขวางไว้อยู่ แล้วผมก็ตัดสินใจส่งเสียงพูดทักแกออกไป ยาย ยายจะทำอะไรน่ะ ยายจะไปไหน พอแกได้ยินเสียงผม แกก็รีบล้มตัวนอนลงไปกับเตียงทันที ตอนนั้นผมรู้สึกตกใจและงงงปนกันไปหมด เอ๊ะ ไหนลูกแกบอกว่ายายแกเดินไม่ได้ ขยับตัวไม่ได้ เป็นเหมือนผู้ป่วยติดเตียง เอ๊ะ หรือว่ากูตาฝาดหรือฝันไปวะ แล้วเช้าวันนั้นของวันที่สาม ผมก็เล่าให้แฟนผมฟัง แต่แฟนผมบอกไม่ต้องพูด มีอะไรค่อยกลับไปคุยกันที่บ้าน แล้ววันนั้นทั้งวันผมรู้สึกหวาดระแวง และก็แปลกใจทั้งวัน ตาของผมก็คอยที่จะเหลือบมองยายแกเรื่อยๆ วันนั้นทั้งวันแกนอนนิ่งไม่ขยับตัวเลย นอนนิ่งเป็นผักเลยนะครับ พอผมเห็นลูกเขามา ผมก็ไม่กล้าพูดให้เขาฟัง กลัวเขาไม่เชื่อนะครับ แล้วคืนที่สามของการเฝ้าไข้แฟนของผมมันก็เริ่มตื่นเต้นขึ้นทุกวัน คืนนั้นผมปูเสื่อเข้าไปด้านในใต้เตียงของแฟนผมมากขึ้น เพราะผมรู้สึกกลัวและหลอน มันรู้สึกหวาดระแวง คืนนั้นผมนอนอยู่ใต้เตียง ผมไม่กล้าที่จะนอนตะแคงด้านใดด้านหนึ่งเพราะกลัวไปหมดนะครับ ถ้าหันหน้าหาแกก็กลัวจะเห็นแก ถ้าหันหลังให้แกก็กลัวว่าแกจะมาจับหลัง โอ้ยผมจะทำยังไงดีเนี่ย ผมเลยตัดสินใจนอนหงายไปเลยทั้งคืน แล้วคืนนี้มันก็เริ่มขึ้น ผมเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ กลางดึกเหมือนเดิม ผมก็ได้ยินเสียงดังแกรกแกรกแกรก ผมสะดุ้งตื่นแล้วค่อยๆหลีตามองไปทางเตียงของยายแก ฮะคุณพระช่วย ยายแกไม่ได้อยู่บนเตียง ผมค่อยๆกวาดตามองไปรอบๆห้อง แต่การมองของผมผมจะมองจากใต้เตียง แล้วสิ่งที่ผมเห็นก็คือ ยายแกเดินมาที่ข้างเตียงแฟนของผม แล้วแกก็ก้มลงมาดมตามแผลของแฟนผม ตอนนั้นผมใจจะขาด แล้วสักพักยายแกก็เดินไปที่เตียงที่สาม สี่ ห้า แล้วก็เดินข้ามไปเตียงอีกฝั่ง แกเดินดมตามแผลของทุกเตียงถ้าเตียงไหนมีแผลมีเลือดซึมออกมาแกก็จะเลียกิน ตอนนั้นผมทนไม่ไหวเลยแกล้งส่งเสียงดังออกไปเพื่อให้คนในห้องนั้นตื่น แต่สิ่งที่ทำให้ผมต้องช็อกอีกรอบก็คือ พอแกได้ยินเสียงผมแกตกใจแล้วแกก็รีบเคลื่อนตัวมาอย่างเร็วเร็วมากเลยนะครับ แค่แวบเดียวแกก็ขึ้นมานอนอยู่บนเตียงของแกเพียงแค่ผมกระพริบตาเท่านั้น ในเวลานั้นผมเก็บความกลัวไม่ไหวแล้ว ผมลุกออกมาจากใต้เตียงแล้วก็ไปปลุกแฟนของผมให้ตื่น แต่แค่ผมเอามือแตะที่ตัวแฟนนิดเดียวเท่านั้น แฟนผมก็ลืมตาแล้วจับมือผมไว้ เธอส่งสายตาให้ผมเหมือนจะบอกอะไรบางอย่างกับผม สรุปคืนนั้นผมก็ไม่ได้นอนเลย ผมหยิบนาฬิกาดูมันเป็นเวลาตีสามพอดี ผมเลยนั่งอยู่กับแฟนจนถึงเช้า คืนที่สี่ที่ทรมานใจที่สุด ช่วงกลางวันทุกอย่างก็เป็นปกติ ผมพยายามจะแอบบอกกับพยาบาล แต่ก็ไม่กล้ากลัวเขาหาว่าผมบ้า แล้วกลางดึกคืนนั้น ความหลอนก็เริ่มขึ้น ในขณะที่ผมนอนอยู่ใต้เตียงแฟน ผมก็ได้ยินเสียงดัง ลักษณะของเสียงมันเหมือนคนกำลังดูดน้ำหรือว่าดูดอะไรสักอย่าง ตอนนั้นผมก็ค่อยๆหลีตามองไปที่เตียงของยายแก เหมือนเดิม คุณพระช่วย ยายแกไม่ได้อยู่บนเตียงอีกแล้วครับ ตอนนั้นผมกลัวมาก แต่ผมก็ห่วงแฟนด้วย ผมไม่กล้าทิ้งแฟนแล้ววิ่งออกไปจากห้อง ผมก็มองหาแกรอบๆห้อง ผมกลัว กลัวว่าแกจะมายืนอยู่ข้างแฟนผม โชคดีที่เตียงฝั่งนี้ไม่มีแกครับ แล้วผมก็ค่อยๆกระดกหัวเบาๆเพื่อมองหาแก เฮ้ย ผมเห็นแกนั่งยองๆอยู่ข้างเตียงคนป่วยที่อาการหนักคนหนึ่ง ผมพยายามมองว่าแกทำอะไร แล้วสิ่งที่ทำให้ผมต้องช็อกจนต้องวิ่งออกจากห้องไปก็คือ ยายแกนั่งยองๆแล้วดูดเลือดเสียที่ถ่ายออกมาจากตัวผู้ป่วยคนนั้น พอผมเห็นแบบนั้นผมไม่ไหวแล้วครับ ผมลุกออกจากใต้เตียงแล้ววิ่งสุดชีวิตออกไปที่เคาน์เตอร์พยาบาลไปเล่าสิ่งที่ผมเห็นให้เขาฟัง พยาบาลบอกให้ผมสงบสติอารมณ์ก่อน ใจเย็นๆนะคะค่อยๆพูดมันไม่มีอะไรหรอกค่ะ คุณยายแกเดินไม่ได้นะคะ ผมผมพูดจริงๆนะครับผมไม่ได้โกหกนะครับคุณพยาบาลผมเห็นกับตาผมเลย แต่ในขณะที่ผมพูดกับพยาบาลคนนั้นอยู่ ก็มีพยาบาลคนหนึ่งมองหน้าผมแปลกๆแล้วเธอก็พูดกับผมเบาๆว่า คุณคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณหมอมาคุณไปเล่าแล้วก็คุยให้คุณหมอฟังนะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณไปนอนเฝ้าแฟนของคุณก่อนดีกว่านะ แล้วผมก็ตั้งสติได้ ผมเลยเดินกลับไปหาแฟน คืนนั้นผมนั่งเฝ้าแฟนผมไม่หลับไม่นอน แฟนผมกระซิบบอกผมว่า ตัวเองไม่ต้องพูดอะไรแล้ว เขาเชื่อที่ตัวเองพูดเพราะเขาก็เห็นเหมือนกันเอาไว้ไปคุยกันที่บ้านนะ แล้วคืนนั้นผมก็นั่งหลับอยู่ข้างเตียงจนถึงเช้า คืนที่ห้าของความอดทน เช้าวันที่ห้า ลูกชายของยายแกมา ปกติเขาไม่ค่อยมาทุกวัน แต่ผมก็ไม่เคยได้คุยกับเขาได้แต่มองมอง แต่วันนี้ผมตัดสินใจที่จะคุยกับหมอถึงสิ่งที่ผมเจอมาตลอดสี่คืน พอคุณหมอตรวจแฟนผมเสร็จ ผมก็เดินไปคุยกับคุณหมอเป็นการส่วนตัว พอผมเล่าทุกอย่างให้คุณหมอฟัง ท่านก็ทำหน้าแปลกๆแล้วท่านก็บอกกับผมว่า เดี๋ยวคืนนี้คุณนอนที่นี่อีกสักคืนนะครับ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราก็คุยกันแล้วกันนะ เออเออครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงครับตอนนั้น อาการของแฟนผมก็ยังไม่หายดี แล้วผมก็ไม่รู้ต้องอยู่ที่นี่อีกกี่คืน ผมเลยตัดสินใจคุยกับแฟนว่า ตัวเอง พรุ่งนี้ พี่ว่าพี่จะขอย้ายห้องนะ แล้วแฟนผมก็ตกลง สรุปคืนนี้ ผมต้องนอนที่ห้องนี้อีกหนึ่งคืน แล้วกลางดึกคืนนั้น ผมก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิม ผมนอนเฝ้าแฟนอยู่ใต้เตียง แต่สถานการณ์ในคืนนี้มันดูแปลกๆ มันเงียบๆ ผมคิดว่าคืนนี้มันคงไม่มีอะไร คืนนี้ผมคงนอนหลับสนิทได้ แล้วผมก็หลับสนิทจริงๆ คืนนั้นผมจำได้ว่าผมนอนหลับตะแคงข้าง หันหลังให้กับเตียงของยาย แล้วในขณะที่ผมหลับสนิทอยู่นั้น ผมต้องรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เพราะว่าผมรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างผ่านหลังผมวูบวูบ ผมรู้สึกเอะใจแล้วนึกถึงยาย เลยลืมตามองไปด้านหน้า สำรวจมองให้ทั่วๆใต้เตียงของห้องนั้น ผมไม่เห็นยายนะครับ แต่ผมกลับรู้สึกว่า มันมีอะไรบางอย่างมาเขี่ยที่หลังของผม แล้วก็เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆครับ ผมค่อยๆหันหลังกลับไปมองที่เตียงของยาย แล้วสิ่งที่ผมเห็นและช็อกโลกแตกก็คือ ยายแกเอามือที่มีเล็บยาวมาก เอื้อมมาข่วนที่หลังของผม แล้วแกก็ยื่นหน้าที่เหี่ยวๆ ตาลึกโบลงมาใกล้หน้าผม แลบลิ้นออกไปยาวมาก เหมือนจะมาเลียที่หน้าของผม ผมอยู่ไม่ได้แล้วครับอย่างนี้ มันมาครบเลย หน้า เสียง กลิ่น มันมีกลิ่นเหม็นเน่าๆออกมาจากตัวของยายแก ตอนนั้นผมร้องสุดเสียง ผมไม่สนอะไรแล้ว ผมวิ่งออกจากห้องนี้ไปที่เคาน์เตอร์พยาบาล แล้วก็เล่าทุกอย่างให้พวกเขาฟัง แต่ครั้งนี้พยาบาลเชื่อผม ไม่ว่าผมเลยสักคำ แถมยังพูดกับผมอีกว่า ดิฉันก็เห็นเหมือนกันค่ะ แต่ดิฉันพูดไม่ได้ สรุปคืนนั้น ผมและพยาบาลก็ช่วยกันเดินไปดูแฟน เป็นระยะระยะ พอเช้ามา ผมก็ไปคุยและเล่าทุกอย่างให้คุณหมอฟัง และผมก็ขอเปลี่ยนห้องทันที คุณหมอไม่คัดค้านใดๆ อนุญาตให้เปลี่ยนห้องแบบง่ายๆ แล้ววันนั้น ลูกชายของคุณยายแกก็มา แล้วผมก็ขอไปคุยกับเขาแบบส่วนตัว เออสวัสดีครับพี่ พี่ครับ ผมขออนุญาตคุยอะไรกับพี่หน่อยสิครับ อ่ะได้มีอะไรเหรอครับ พี่รู้หรือเปล่าครับว่าคุณยายแกเดินได้นะครับ ฮะ แม่ผมเดินได้เหรอ คุณเห็นหรือไง ครับผมเห็นผมเห็นแกเดินไวมากเลยนะ คุณเห็นมากี่ครั้งแล้ว ผมเห็นตั้งแต่ยายแกมานอนที่นี่แล้วครับ แล้วผมก็เล่าทุกอย่างให้พี่เขาฟัง อืมครับผมรู้ครับ ผมรู้ ว่าแม่ผมเป็นปอบ ฮะอะไรนะพี่พี่รู้ แล้วพี่จะทำยังไงล่ะ แล้วคุณยายแกเป็นได้ยังไงล่ะครับ แล้วพี่เขาก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ผมฟัง คือแม่ผมเป็นคนสุรินทร์นะครับ ตอนที่แกอยู่ที่นั่นแกเป็นแม่หมอหมอธรรมใครๆก็นับถือแก มีอะไรก็ให้แกมารักษา แล้วแกก็เล่นของเลี้ยงผีด้วย พอถึงเวลาแกก็ต้องเอาเลือดเอาของสดๆไปเซ่นไหว้ผี แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ผีพวกนั้นมันมาเข้าร่างแล้วก็อยู่กินร่างแม่ผม ก่อนหน้านี้ผมเอาแม่ผมมาเลี้ยงนะมาดูแลเองเพราะคิดว่ามันคงไม่มีเรื่องผีเรื่องสางแบบนี้หรอกเพราะผมก็ไม่เชื่อ แต่พอผมเอาแม่มาอยู่ด้วยแล้วจ้างคนมาดูแล เขาก็อยู่กันไม่ได้ เพราะพอตกดึกแม่ผมก็จะออกมาเดินหาของสดหาเลือดกิน บางทีแกก็จะไปเดินเลียหน้าพี่เลี้ยงจนเขากลัวนะครับเขาก็อยู่กันไม่ได้เลย แม่เป็นอย่างนี้มาระยะหนึ่งแล้ว จนต้องเปลี่ยนพี่เลี้ยงสี่ห้าคนแล้วครับเพราะว่าเขากลัว แล้วตอนนี้ผมกับแฟนก็ดูแลแกไม่ไหว ไม่รู้จะแก้ยังไง เลยคิดว่าจะเอามาอยู่ที่โรงพยาบาลก่อน มันอาจจะดีกว่าที่อยู่บ้าน แต่แต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมาเกิดเรื่องที่นี่อีกนะครับผมขอโทษจริงๆนะครับ แม่ผมเป็นปอบ